กองหลังเลือดน้ำหอมห่างหายจากการลงสนามให้อาร์เซนอลมาแล้วเจ็ดเกมหลังสุดและการลุ้นแชมป์ลีกของพวกเขาก็ได้รับผลกระทบหลังหาชัยชนะเจอแค่หนเดียวจากห้าเกมจนโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้แซงขึ้นจ่าฝูง มิเกล อาร์เตต้ายังไม่ปิดโอกาสที่วิลเลียม ซาลิบาจะกลับมาลงสนามช่วยอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ถึงแม้จะพลาดเกมเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปอีกนัด อาร์เซนอลยังเสียประตูในทุกนัดที่ซาลิบาพลาดการลงสนามจากที่ก่อนหน้านั้นเขามีส่วนร่วมในเกมพรีเมียร์ลีกทุกนัดจนกระทั่งถูกปัญหาอาการบาดเจ็บตามมารังควาน เมื่อถามถึงอาการบาดเจ็บอาร์เตต้าตอบว่าไม่มีอะไรคืบหน้ามากนะเขารู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆแต่เขายังทำอะไรร่วมกับทีมชุดใหญ่ไม่ได้ ดังนั้นเราไม่คิดว่าเขาจะเดินทางไปกับเราได้เกมที่จะไปเยือนนิวคาสเซิล เป็นเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายแหละเรื่องความเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำได้เวลาอยู่นอกสนามน่าไม่มีปัญหาแต่เราต้องฟื้นฟูด้วยการซ้อมให้เหมาะสมเพื่อที่เขาจะได้กลับมาช่วยทีม เมื่อถามว่าถึงเวลาต้องทำใจกับโอกาสลงสนามของซาลิบาในนัดที่เหลือหรือยังอาร์เตต้าตอบเพิ่มว่ายังไม่ถึงจุดนั้นเพราะเราหวังไว้เสมอและนักเตะก็พยายามกลับมาลงเล่นให้ได้ถ้าเขาหายไม่ทันเราจะแจ้งให้ทราบแต่ผมหวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้น อาร์เซนอลอาจมีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกเมื่อกาเบรียล มากันเยสโดนเปลี่ยนตัวออกในเกมที่เอาชนะเชลซี เราจะต้องรอดูว่าเขาเป็นยังไงในวันพรุ่งนี้แต่เขาเล่นจนจบเกมไม่ได้ก็ถือเป็นสัญญาณบ่งบอกเล็กๆเราจะรอดูวันพรุ่งนี้ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ